ผมว่ามันไม่ใช่ที่ frame rate แล้ว เป็นที่เครื่องผมแล้ว อืม โอเค ไปต่อ อืม อืม น้ำนั้นมันมีอะไรแปลกๆ ผมรู้สึกไงไม่รู้ รู้สึกแปลกๆตรงนั้นนะ เกมนี้นี่คือ จะว่า Far Cry จริงหรือไม่ครับ ก็ไม่รู้ ทุกอย่างมีความลับซ่อนอยู่ เชื่อผม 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 มันก็แค่ทางธรรมดา <laughs> กรรม ใช่เหรอ อ๋อ เจ๋งเจ๋ง มีที่ให้ซุกการหายใจด้วย แต่เหมือนระบบน้ำมันเปิดปิดไงไม่รู้ แล้วที่ผมรู้สึก แต่ผมต้องไปทางนั้นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ด้านล่างไง เออ ต้องมีอ่ะ ต้องมีสักอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่มีมันจะอยู่ไม่ได้อ่ะ น่าจะเป็น อ๋อ ที่บอกไม้หักอะมั้ง อะไรทำนองนั้น อืม ผมจะทำตัวหลงป่า ทั้งๆที่ไม่อยากจะหลง โอเค อุ้ย ใครกัดผม อืม save point นี่คือจะ save ที่เตียง ถ้าอย่างนั้นถ้าเราตายเราจะเกิดที่นู่น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราห้ามตายเป็นอันขาด เพราะมันจะเกิดแล้วผมจะอันตราย ก่อนอื่นเราต้องลงทางน้ำก่อน ซึ่ง ขอดูก่อน อีโอ้โอ้อา อ่าใครยังชั่ว เฮ้ย น้ำมีอะไรปะ ไม่มีความลับ โอเค อืม โอเค ในน้ำไม่มีอะไร บุ๊บ อ่า โอเค
ฉันเชื่อ
อืม โอเค ต่อ เย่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  เออเหมือนตอนนั้น ถ้าตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายถึงนะใช่ปะ เออวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ อ้ายโคตรอร่อยเลย อืม เลี้ยวซ้าย ใช่ป่ะ ที่จริงตรงนี้คงจะเป็นดันเจียนสินะ อือหือ เจอแล้วเกาะ เราว่าเราคงจะต้องเดินไปประมาณทางนะอุ๊ยเฮ้ย เจอแล้วอือหือ เสร็จ เล่นซ่อนกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยกระตุก เราซ่อนกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เจ๋ง โอเค เราจะเคลื่อนที่ไปด้วยความรวดเร็วก็แล้วกัน นะครับ ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมี เหมืองหรือดันเจี้ยนอยู่ด้วยฮะ มีหมา เออ เชื่อเถอะลูก โอ้ย โอ้โห เจ๋งเจ๋ง ผิดกฎปะเนี่ย ช่างมัน ดีพวกย่อมดีดีไป กว่าเดิม โอ้ว้าว อื้อหือ ศรีวิไลอ่ะ โอ้ อันนั้นมันไม่ใช่สี แต่มันคือผี โอ้เสียงร้อนอย่ามา ผมว่านะครับ โอ้ย หาพวกขอนี่ก่อน โอ้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบจริง โอ้ย อืม โอเค ตอนนี้ ผมชักจะเริ่มหมดความอดทนกับพวกมันแล้ว มันสู้ไหวไหมเนี่ย เอาแค่เนี้ย มันต้องไหว จอด save point ดีกว่าตอนนี้ ไม่อยู่แล้ว แต่ก็ทำให้เรารู้สถานที่เพิ่มมาที่หนึ่ง นั่นก็คือใต้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งด้วย โอเค รู้สึกว่าจะมืดแล้วนี่นะ เฮ้ย อ๋อ ถึงว่าแบบว่า รู้สึกว่าจะถูกทำลายทาง หลังจากที่เราเหยียบไปสินะ แต่ทำไมผมผมไม่เห็นอะไรเลย หรือว่าผมตาฝาด หมาน้อยหายไปไหนเลย ช่างมัน แต่ตรงนี้ถูกทำลายอีกแล้วเหรอ เรากลับแล้วกลับแล้ว นี่แบบนี้ อ่าโอเค เมื่อแบบนี้ไปนอนที่บ้านดีกว่า ไปนอนที่ที่เรารู้จักกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มเอ่ออะไรอะ จะเป็นแบบว่าทำไอเทมกันละ นะครับ เขาให้ค้าอะไรบ้างผมไม่รู้อะ ตอนเนี้ยผมไม่รู้ด้วยเขาให้ค้าอะไรได้บ้าง แต่ผมจะค้าตามที่งบผมมี กลับ save point ดีกว่าเย่ เย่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  โอ้ อู้เฮ้ยว่ามายึดถึงที่นี่เลยเหรอฮะ พวกนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง รู้ไหมคนกว่าจะ ยึดเรือนี้ได้มันนานแค่ไหน หนาทองเตรียมตัวใช้ได้ละ โอเคมีอะไรให้กินบ้างเนี่ยตอนนี้ นี่โอเค โอเคผมจะเข้าไปในที่ของผม โอ้ย โอเค ก็คือห้องของผมนั่นเองเย้โดนยึดเรียบร้อยแล้ว อืมห้องนี้ ไม่มีโต๊ะคาบเหรอ กำ ตรงไหนมีโต๊ะคาบ โอเค มันจะค้าตามกับที่ผมมีแล้วกันตอนนี้ น่ะ เยลโล่วูฟ <laughs> เข้าใจผิดเข้าใจผิด เข้าใจเข้าใจผิดนิดหน่อย วีดอันนี้เอามาทำอะไรได้ งง ยิ่งเล่นยิ่งไม่เข้าใจ สักอย่างจริงจริง โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวนอนก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับเย้ โอ้ยท้องฟ้า ทำไมแค่นี้เนี่ย